อะไร
สินสอด
สินสอดอะไรเนี่ย พอหรือเปล่าเนี่ยพอหรือเปล่า
หัวกันแล้วเว้ย
สินสอดไหมเนี่ย
พอพอหรือเปล่า
มันรวมกันเป็นเงินจริงเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ยี่สิบ พอพอหรือเปล่าครับ
ถ้าถ้าตอบไม่พอทำไง
ผมเดี๋ยว อันนี้เอาไปให้แม่เบนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้อีกอีกก้อนใหญ่นึง
มีแบบนี้อีกเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
แล้วเอามาอีกเท่าไหร่นะ
โอเคนะ ผมขอคุณแล้วนะเนี่ย
เก็บไว้ก่อนดีไหม เก็บไว้ก่อนดีไหม
ผมขอคุณแล้วนะ
เก็บเก็บเก็บไว้ก่อนดีไหม
เนี่ย
อุ้ยเอามาให้ทั้งที่ก็แบ่งกาหมูมาเว้ย จังสั้นอ่ะ อันนี้ลองไปซื้อของดิ
คนเฮามันก็อยู่ได้น้ำความฝันนี่แหละไป